โอ้นอสาธุเด้อกาละแม่นปวงขา น้อมไหว้วันทาเจ้าพญานาคาผู้ยิ่งใหญ่ ขอได้อันเสินมาเนาอยู่คู่ลา สีสัตนาคาจอมราชานาคาธิบดีใด อัญชุลีอัญชุลีนกหา เป็นพลาคุณเมืองเมืองเมืองงามลานสร้างเฮานี่เด้อ